สวัสดีครับ อาจารย์คิโหรธรรมมาแล้วครับผม และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ มาดูกันว่าเกณฑ์ชะตาลัคนาราศีของท่านณเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะเอาไปวางแผนในการใช้ชีวิตให้มีประสิทธิภาพนะครับผม และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับแล้วก็ย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ชาวลัคนาพฤษภนะ จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ที่มีต่อคู่รักคู่ครองนะ และก็เรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยมากมายเป็นพิเศษเลยนะครับ เหมือนต้องเป็นช่วงเวลาเนี่ยที่ต้องไปพัฒนาปรับปรุงนะ ด้านความสัมพันธ์ ด้านความรัก และก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้ามากกว่าที่เคยเป็นอยู่ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเราจะให้รายละเอียดในจุดนี้เนี่ยในหัวข้อเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในจุดนี้ครับจะเป็นผลมาจากดาวอังคารและก็ดาวศุกร์ครับที่โคจรอยู่รวมตัวกันที่ภพเรือนพันธุนะหรือภพเรือนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับซึ่งดาวศุกร์ครับนะจะเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวลัคนาพฤษภนั่นเอง และเมื่อดาวอังคารกับดาวศุกร์เข้ามาอยู่คู่กันครับ เขาจะเป็นคู่มิตร คู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ จึงเป็นการสานความสัมพันธ์ที่อยู่ในครัวเรือนของท่านไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชั่วโมงนี้ครับก็ถือว่าจะมีหนทางแก้ไขนะแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงไปในทางที่ดีโดยตัวท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคู่รักคู่ครองหรือสมาชิกครัวเรือนของท่านนะครับที่จะคอยชี้แนะด้วยความรักด้วยความอบอุ่นและจะทำให้ทุกอย่างนั้นก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของหน้าที่การงานของชาวลัคนาพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำครับในเดือนนี้ตัวท่านยังต้องพบเจอปัญหาคาราคาซังอย่างต่อเนื่องนะเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งในกลุ่มองค์กรการทำงานของท่านนะครับซึ่งจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่เลยนะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่ตัวท่านจะอดทนจะต่อสู้ฟันฝ่าจนสำเร็จบรรลุเป้าหมายไปได้นั่นเองนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นลักษณะปัญหาจุกจิกจุกจิกนะในเรื่องของทัศนคติและก็ความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้ร่วมงานที่อยู่ในองค์กรการทำงานของท่านนะครับการที่ตัวท่านจะเป็นแนวหน้าในการทำงานในองค์กรนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเป็นอย่างมากนะเพราะต้องอาศัยระยะเวลาซึ่งยาวนานพอสมควรแหละในการแก้ไขปัญหาด้านความสัมพันธ์ครับทำให้ทุกอย่างมันลงตัวไปได้ด้วยดีเห็นที่จะเป็นเดือนตุลาคม 2566 ครับหลังจากที่ดาวราหูย้ายตัวออกไป จากดาวพฤหัสแล้วเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาที่ท่านเจออยู่นั้นนะครับมันสามารถพลิกกลายเป็นเรื่องดีๆนะโอกาสความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านมันก็จะมีเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะครับเพียงแต่จุดนี้ครับอาจจะต้องอาศัยเรื่องของความอดทนนะและความพยายามอย่าทำตัวให้เด่นนะผันตัวนะมาเป็นเบื้องหลังหรือผู้ช่วยสนับสนุนคนอื่นบ้างนะครับมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าที่ตัวท่านจะต้องเป็นผู้นำหรือการทำงานในแนวหน้านะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะปัญหาที่เกิดจากทัศนคติของผู้ใหญ่ในสายการงานของท่านนะที่ไม่ตรงไม่เห็นพ้องกับตัวท่านสักเท่าไหร่นะครับจึงมีเหตุความขัดแย้งระหว่างการทำงานแต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เชิงทะเลาะวิวาทนะแต่เป็นเรื่องของมุมมองที่มันแตกต่างกันมากกว่านะครับจึงทำให้จังหวะการทำงานบางอย่างครับมันมีช่วงสะดุดบ้างนะและตัวท่านเองนั้นก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นอยู่บ่อยๆจึงทำให้มีเวลาเคลียร์งานปัญหาต่างๆเนี่ยน้อยลงหรืออาจจะต้องกินเวลาส่วนตัวในการทำงานมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ อีกมุมนึงครับเป็นไปได้ว่างานหลักที่ทำอยู่นั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะมันมีเรื่องยุ่งยากจุกจิกเข้ามารบกวนไม่เว้นแต่ละวันนะครับแต่ในทางกลับกันครับในจ็อบเสริมนั้นนะอาชีพเสริมต่างๆกลับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นช่องทางในการทำมาหากินเรียกทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านสร้างความสุขทางใจได้อย่างมากมายมหาศาลสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะหากยังไม่มีจ็อบเสริมนะแนะนำให้รีบหาโดยด่วนนะครับเพราะการหาจ็อบเสริมนั้นนะเปรียบเสมือนการแก้เคล็ดในเรื่องของหน้าที่การงานนะที่มันดูยากจะประสบความสำเร็จในชั่วโมงนี้เป็นอย่างมากนะครับจากนั้นครับเมื่อมีจ็อบเสริมแล้วเนี่ยก็จะส่งผลทางด้านเม็ดเงินผลกำไรต่างๆได้มากมายมากกว่าที่ท่านคาดหวังไว้ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเองนะครับและผู้ที่ทำงานด้านค้าขายนะด้วยผลของดาวอังคารและดาวศุกร์ครับนะที่เดินมาจับมือคู่กันเนี่ยเป็นคู่มิตรคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์อยู่ในภพเรือนพันธุนั้นก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับมีเสน่ห์เมตตามหานิยมในสถานที่ทำงานของท่านเป็นอย่างมากนะบางคนเปิดร้านนะครับหน้าร้านของท่านมันก็จะดูสวยดูสะดุดตาดูโดดเด่นถูกตาต้องใจผู้ที่สัญจรไปมาจนเกิดการซื้อขายดีๆเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งก็เป็นได้นะหรือแม้กระทั่งผู้ที่ค้าขายออนไลน์ครับนะหน้าเพจของท่านเนี่ยหรือสินค้าหรือบริการของท่านที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นถูกตาต้องใจกลุ่มลูกค้าในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับจึงทำให้เกิดการซื้อขายยกระดับนะสร้างเม็ดเงินผลกำไรที่ดีเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับ ในจุดนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมจากที่ทำงานหรือจากหน้าเพจของท่านนั้นครับเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากนะท่านจึงควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์นะความสวยความสะดุดตานะ ทางหน้าร้านของท่านหรือทางเพจของท่านไว้ให้ดีนะครับเพราะนี่แหละที่จะเป็นที่มาของเม็ดเงินผลกำไรต่างๆนะได้อย่างมากมายมหาศาลกันเลยนะครับ อีกมุมนึงครับเห็นทีจะเป็นเรื่องของการลงทุนโรงแรมนะเพิ่มเติมในธุรกิจของท่านนะครับตัวท่านนะอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของการบริการขนส่งนอกพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะ อาจจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมีกลุ่มลูกค้าจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะให้ความสนใจในสินค้าหรือบริการของท่านอยู่และในจุดนี้ครับก็เป็นอีกมุมนะที่ท่านสามารถเรียกผลประโยชน์ทางด้านเม็ดเงินผลกำไรต่างๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลตัวท่านต้องทำการบ้านในจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับเพื่อกำไรของท่านเองนะ ในจุดนี้ครับมันจะเป็นผลมาจากดาวอังคารและดาวศุกร์ครับต่างก็ทำมุมโยกกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่พูดถึงเรื่องของทางไกลนั่นเอง สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับหรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับก็มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่ๆดีๆนะเข้าสู่ตัวท่านได้ประสบความสำเร็จอีกด้วยนะ เป็นผลมาจากดาวพุธครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้ครับก็จะพูดถึงเรื่องของงานใหม่ๆครับที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตซึ่งดาวพุธครับก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะหรือภพเรือนเจ้าสังคมนะครับก็จะส่งผลทำให้ท่านนะครับได้มีโอกาสได้พบงานดีๆนะจากการแนะนำจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวรวมไปถึงพบงานดีๆจากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็เป็นได้นะครับ หลังวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไปครับดาวอาทิตย์ก็ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธและก็ดาวพระเกตนะทำให้ตัวท่านมีโอกาสได้พบงานใหม่ที่เข้ามาแบบด่วนๆนะครับจากการแนะนำของสมาชิกในครัวเรือนจากญาติพี่น้องของท่านนะและด้วยการที่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรครับงานที่ถูกนำเสนอหรือ offer มานี้ครับจะเป็นที่มาที่สร้างเม็ดเงินผลกำไรเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดีเลยนะเป็นที่น่าพิจารณาเป็นอย่างมากนะครับอย่างไรก็ฝากพิจารณางานที่ได้จากการแนะนำในจุดนี้ด้วยนะครับ อีกมุมนึงครับเป็นไปได้ว่าผู้ที่หางานเกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์นะงานด้านเกษตรและที่ดินนะงานที่พูดถึงข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในครัวเรือนรวมไปถึงยวดยานพาหนะนะครับหากท่านหางานที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อยู่ครับย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จเข้ามาแบบด่วนๆเร็วๆเลยนะและผลลัพธ์ต่างๆก็จะเข้าสู่ตัวท่านแบบด่วนๆเร็วๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของการเงินของชาวลัคนาพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับผม ดาวพุธครับนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอีกด้วยนะครับ ผลของดาวพุธครับที่โคจรอยู่ในภพเรือนสหัชชะก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับมีรายรับที่มาจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวนะโดยเฉพาะท่านผู้ใดครับที่ทำงานบนโลกออนไลน์นะบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่ต้องไปพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะที่ทำให้ได้รับการเงินจากช่องทางต่างๆในจุดนี้แบบมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว หลังวันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับดาวอาทิตย์ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธและก็ดาวพระเกตนะและดาวอาทิตย์นั้นก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรด้วยก็จะส่งผลทำให้สมาชิกในครัวเรือนหรือญาติพี่น้องของท่านครับจะออกมาช่วยระดมสมองนะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการแสวงหาทรัพย์ในมุมต่างๆซึ่งในจุดนี้ครับต้องบอกว่ามันมาด่วนแล้วก็มาเร็วมากนะในจุดนี้อาจจะต้องอาศัยชื่อเสียงและก็เสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวของท่านเองประกอบควบคู่กันไปด้วยจึงจะเป็นที่มาของเม็ดเงินผลกำไรแบบชั้นยอดนะครับที่จะปรากฏขึ้นสู่ตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะ ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับภาพลักษณ์หรือว่าความสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยการดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองถือว่ามันสำคัญมากๆนะครับและก็รับฟังสมาชิกในครัวเรือนของท่านไว้ให้ดีนะรับฟังโดยไร้ซึ่งอคติครับทำให้ตัวท่านเนี่ยจะได้พบช่องทางในการแสวงหาทรัพย์ในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว ในส่วนของรายจ่ายครับนะก็จะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้นะครับบางคนก็ไปตกแต่งร้านค้าบางคนก็ไปตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือซื้อรถใหม่หรือซื้ออุปกรณ์การทำงานใหม่ๆเนี่ยเพื่อเอื้ออำนวยให้การทำงานในปัจจุบันนั้นมีความคล่องแคล่วคล่องตัวมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะครับแต่ในจุดนี้ครับถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายแบบปกตินะไม่ได้มีความหนักหนาสาหัสแต่อย่างใดนะครับจึงทำให้ท่านเนี่ยไม่มีความกังวลในเรื่องของการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของโชคลาภของชาวลัคนาพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ ในช่วงเวลานี้ครับหากถามถึงโชคลาภนั้นบอกได้เลยว่ามีแต่เรื่องขัดโชคขัดลาภนะอย่างมากมายมหาศาลนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับบอกตรงๆว่าโอกาสเล่นให้ได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ก้อนโตนั้นเรียกว่าไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะเป็นการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแบบสนุกสนานในจุดนี้ก็ยังพอมีหวังมีลุ้นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาพฤษภครับในเรื่องของโชคลาภนั้นอาจจะต้องมองข้ามไปก่อนนะแต่ก็อยากจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงซะมากกว่านะครับโดยในเดือนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยสมาชิกในครัวเรือนของท่านเนี่ยดูจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะหากมีโอกาสชวนสมาชิกในครัวเรือนไปร่วมทำบุญทำทานที่วัดร่วมกันนะครับหรือนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านนะและหากโชคดีมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกับคนที่บ้านเนี่ยตัวท่านและสมาชิกในครัวเรือนก็จะมีโอกาสมีโชคลาภในมุมที่แบบได้รับการสนับสนุนในรูปแบบอื่นๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับถึงแม้ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแต่ช่วงเวลานี้ครับการทำบุญร่วมกับสมาชิกในครัวเรือนนั้นก็จะส่งเสริมผลักดันให้สมาชิกในครัวเรือนของท่านนั้นมีโชคลาภนะและมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาพวกเขาเหล่านั้นและท้ายที่สุดครับสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะวนกลับเข้าสู่ตัวท่านณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของความรักนะครับของชาวลัคนาพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับนะจากหัวข้อเรื่องทั่วไปที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ครับตัวท่านเนี่ยจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมในเรื่องของความรักและเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างมากนะส่งผลทำให้ท่านครับนะมีความสัมพันธ์ต่างๆนะทำให้เกิดความรักใคร่กลมเกลียวได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคนนะจะร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆการทะเลาะวิวาทนั้นนะก็จะเบาลงนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่หมดไปซะทีเดียวแต่อย่างน้อยมันก็จะพาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ในจุดนี้ครับตัวท่านและคู่รักคู่ครองและสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยต่างก็จะให้ความสำคัญนะกับการพัฒนารูปแบบชีวิตครอบครัวของท่านไปในทางที่ดีขึ้นนะครับบางทีนะจะพูดถึงเรื่องของการต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือการซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับรวมไปถึงการซื้อหรือซ่อมแซมยวดยานพาหนะเพื่อมาเอื้ออำนวยความสะดวกต่างๆให้กับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านนะครับแล้วจะเป็นที่มาของการสานความสัมพันธ์สร้างความรักไปในทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ และหากคู่รักคู่ใดนะที่ใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยในการทำงานหรือประกอบธุรกิจเนี่ยยิ่งจะเกิดความเฮงความปังตามเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะดังนั้นครับในชั่วโมงนี้ปรึกษาหารือกันให้ดีครับแล้วก็เตรียมตัวลุยนะพร้อมกับไปรับผลประโยชน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดครับจะเป็นผลมาจากดาวอังคารและดาวศุกร์ครับมาโคจรเป็นคู่มิตรกันอยู่ในภพเรือนพันธุนะหรือภพเรือนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับและนอกจากนั้นครับก็ยังทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่พูดถึงเรื่องของความสุขนะเรื่องของความร่มเย็นเป็นสุขที่จะทำให้ตัวท่านและคนในครอบครัวของท่านเนี่ย อาจจะต้องลงทุนลงแรงร่วมกันนะมาฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคร่วมกันเพื่อสร้างความสุขร่วมกันนั่นเองนะครับ สำหรับคนโสดครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยมันก็แบบ เรียกว่ามาดีเนี่ยมาสู่ตัวท่านอยู่ประมาณหนึ่งนะครับโดยตัวท่านครับจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับหลายๆคนนะครับผ่านสังคมต่างๆโดยเฉพาะในชั่วโมงนี้ครับอาจจะเป็นเรื่องราวบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆนะครับแต่เวลาของท่านครับยังไม่สะดวกและยังไม่ลงตัวที่จะสละโสดสักเท่าไหร่นะอย่างดีก็ได้แค่ พบปะพูดคุยแก้เหงาไปวันๆนะครับเพราะเวลาส่วนใหญ่ของท่านครับจะให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตรวมถึงหันไปดูแลครอบครัวที่อยู่อาศัยของท่านในชั่วโมงนี้มากกว่าที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักครั้งใหม่นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะกับการทำนายทายทักโชคชะตาลัคนาราศีของท่านนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะโอเคครับ และก่อนจากกันไปนะ ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมครับ เกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับ ก็ขอรำลึกถึงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมานะ ขออวยพรนะให้ท่านผู้ชมครับ จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะ แล้วก็เดือนหน้ามีอะไรเด็ดๆดีๆ ก็คอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับ สวัสดีครับ